Good morning หมูอ้วน คนสวยหันหน้ามาสิ อ้วนจ๋าหันหน้ามาสิอันอันอัน งงแง ไหนหันหน้ามาหามามีสิขอดูหน่อยช่วยๆ ทำไมทำหน้าบูดอ่ะ ฮะ <coughs> ดุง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  มันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยวพุงน้อยๆว่ะ เฮ้ยทำหน้าทำตาใส่